ฝูงผึ้งต้อนรับที่ผาแด่น ตื่นเช้าได้เวลาก็ไปบิณฑบาตกับองค์ท่านมีโยมผู้ชายคนหนึ่งมารับบาตรองค์ท่านและมารับใช้ฉันเสร็จจึงเอาข้าวเศษกลับบ้านและอากาศตอนกลางคืนก็ยังมีหนาวเย็นเยือกอยู่พอสมควรฉันเสร็จแล้วล้างบาตรเช็ดเสร็จแล้วกราบเรียนองค์ท่านว่าที่พระอาจารย์เปิดประตูให้กระผมอยู่ด้วยนั้นเป็นบุญอันล้นเกล้าของกระผมแล้วแต่นิสัยกระผมเป็นคนขี้กลัวอยู่บ้างกระผมอยากดัดสันดานมันอยู่ถ้าหากว่ากระผมไปอยู่ถ้ำผาแด่นองค์เดียวพระอาจารย์จะเห็นสมควรหรือไม่หนอประการใดขอรับและกระผมก็มีปัญหาอยู่อันหนึ่งคือหลวงปู่มั่นปรารภในปีนี้ว่าผู้ใดไปเที่ยววิเวกกลับมาถามเรื่องภาวนาไม่ได้ความจะไม่ให้จำพรรษาด้วยข้อนี้ก็เจ็บปวดมากเท่ากับว่ากระผมแบกแผ่นดินแผ่นฟ้าอยู่ยังเป็นผู้ต้องหาแก้ยังไม่ตกครับ องค์ท่านได้ทอดสายตาลงต่ำอยู่สักครู่แล้วก็กล่าวว่า คุณเรียนผมแบบนี้มันถึงจิตถึงใจผมมากผมอนุโมทนาสาธุการเอาให้ดีนะยกธงแดงต่อสู้แล้วองค์ท่านก็บอกว่าเอาเตรียมบริขารผมจะให้โยมคนนี้แหละตามส่งจนถึงถ้ำผาแด่นไปทางหลังภูเลยไม่ต้องลงไปทางตีนภู กราบลาสามทีแล้วก็ออกเดินทางให้โยมออกก่อนเพราะเป็นทางไม่เตียนโยมจะสะพายเอาบาตรแต่ไม่ให้สะพายเพราะเกรงเขาหนักเกินไปเลยแบ่งห่อผ้าออกให้เขาถือหรือสะพายเอาบ้างเดินภาวนาไปเงียบๆประมาณบ่ายสี่โมงเย็นก็ถึงถ้ำผาแด่นแล้วก็รีบบอกโยมให้กลับบ้านเขาแต่เขาก็คงค่ำบ้านนากับแก้หรือมิฉะนั้นก็คงค่ำบ้านเหล่านกยูงเพราะต้องไปตามไหล่เขาทางทิศตะวันออก ขณะที่โยมกลับบ้านก็เตรียมตัวจะขึ้นถ้ำบันดาลมีผึ้งฝูงหนึ่งบินกรูเข้ามาตอมรอบตัวเป็นกลุ่มๆตั้งพันพันตัวบินวนเวียนอยู่รอบตัวแต่ไม่ถูกกายบินรอบทั้งส่วนบนส่วนกลางส่วนล่างของกายบินช้าๆขณะจิตนั้นใจจะว่ากลัวผึ้งก็ไม่ใช่จะว่ากล้าหาญก็ไม่เชิงยืนคำนึงอยู่ว่าเอ๊ะเราก็มิได้นึกได้ฝันว่าจะมาก่อกรรมทำเวรกับท่านผู้ใดทำไมจึงเป็นอย่างนี้หนอ พอนึกอย่างนี้จบลงผึ้งทั้งฝูงฝูงก็บินขึ้นหน้าผาหมดเข้ารังเดิมของมันแล้วสังเกตก็ได้ความว่าเมื่อเรามาไม่ได้มองสูงไม่เห็นรังของมันต่อเมื่อมันเข้ารังเราจึงได้รู้ว่ามันบินออกมาจากรังรังของมันมีรอยเหยี่ยวเฉียวมาตีขาดวิ่นไปบ้างแล้วเหตุที่มันบินกลับทุกตัวไม่กัดเลยนั้นชลอยจะเป็นด้วยเราคำนึงถึงธรรมว่าไม่มาเอาเวรเอาภัยกับท่านผู้ใดก็อาจเป็นได้กระแสจิตของมันจึงเบาทางโกรธลงก็อาจเป็นได้เราก็ไม่รู้จักขณะจิตของมันเป็นเพียงเหตุผลเดาด้นเท่านั้นแต่ก็ไม่เป็นเรื่องแปลกและสำคัญอะไรเขียนไว้พอให้เป็นอตีตาลมที่ได้ผ่านทุกมาในการท่องเที่ยวของสังขารลงทุนบารมีพลีปฏิบัติ ครั้นแล้วก็เอากาไปตักน้ำรีบปัดกวาดเล็กๆน้อยๆพอได้ข้อวัดเวลาก็ค่ำมืดพอดีมีกระต๊อบเล็กๆอยู่ในถ้ำเงื้อมหน้าผาปูด้วยไม้กลมเล็กๆเอาใบข่าปูรองและกั้นด้วยใบข่าป่าพอหลวมตัวด้านบนมุงด้วยหินธรรมชาติหันหัวไปทางเหวคือทางทิศเหนือทางจงกรมยาวประมาณสี่วาตรงทิศตะวันออกผ้าปูนอนก็คือผ้าอาบน้ำผืนเดียวเช็ดบาตรก็ผืนนั้นปกหมอนก็ผืนนั้นเช็ดตัวเช็ดหน้าก็ผืนนั้นไฟก็แล้วแต่เดือนดาวและพระอาทิตย์จะอำนวยเห็นหรือไม่เห็นเป็นหน้าที่ของลูกตาจะสัมผัสให้มุ้งและกลดไม่ต้องกางหมอนก็คือห่อผ้าสังฆาติคู่ตักน้ำอย่าถามหาใช้กาตักมาทั้งล้างเท้าทั้งฉันการล้างเท้านั่งหย่อนเท้าลงที่นั่งพักลานมือหนึ่งกำฝ่าเท้าทางใต้ยั้งตัวยกฝ่าเท้าให้พ้นพื้นมือขวาจับแก้วน้ำเทลงมือซ้ายกำเท้าล้างน้ำครึ่งแก้วก็พอแล้วแต่ละครั้งล้างแล้วพยุงตัวไว้ให้น้ำหนักตัวอยู่ที่ก้นยกขาทั้งสองขึ้นฝ่าเท้าพ้นพื้นแล้วเอาผ้าเช็ดแล้วจึงเอี้ยวตัวเอาขาขึ้นที่ลานมิฉะนั้นแล้วเท้าจะยั่งลงเหยียบที่ดินที่หินอีกถึงแม้จะใส่รองเท้าอยู่ก็ต้องล้างเพราะการใส่รองเท้าก็กันได้เพียงหนามบางอย่างและทางขลุกขลักหินคมดินคมบ้างเท่านั้นจะกันฝ่าเท้าทางพื้นไม่ให้ดำนั้นไม่ได้การรักษาเท้าไม่ให้สกปรกก็มีพระวินัยกวดขันอยู่ ขณะที่อยู่นั้นไปบิณฑบาตทางไกลร้อยเส้นได้ไปตามหลังเขาประมาณหนึ่งกิโลเมตรแล้วเอียงลงชายเขาเป็นดงบ้างแล้วจึงตกทุ่งนาใกล้บ้านกลับออกมาแล้วฉันที่ทุ่งนาเล็กๆมีน้ำบ่ออยู่ตรงนั้นมีโยมชื่ออาจารย์เสนเขาตามมาปฏิบัติฉันเสร็จล้างบาตรเรียบร้อยแล้วก็สะพายบาตรเปล่าขึ้นภูเว้นวันฉันบ้างและบอกโยมเขาให้รู้เพื่อให้เขาไม่ต้องคอยในวันที่ตนไม่ไปบิณฑบาต ขณะนั้นมีควายดุร้ายอยู่ตัวหนึ่งเขายาวโคงมันขวิดคนมาหลายรายแล้วแม้เจ้าของมันก็ไล่ขวิดเช้าวันหนึ่งบันดาลไปพบที่กลางทางใกล้เข้าบ้านมันขวางทางอยู่ไม่หนีเลยแกว่งเขาใส่ใกล้ประมาณหกเจ็ดวาเป็นตัวผู้ถ้าเป็นมนุษย์ก็อายุราวสักสามสิบปีโตด้วยอ้วนด้วยสูงด้วยต่างก็ยืนเฝ้ากันอยู่ประมาณสิบนาทีขู่ยังไงก็ไม่หนีพูดดีๆก็ไม่ฟังแกว่งเขาออกลูกไม้อยู่อย่างนั้นก็เลยกลับเข้ารั้วเขามันก็ตามอย่างโชคโชนเล็ดลอดแอบที่นั้นที่นี้ก็เลยผ่านพ้นไปได้ชาวบ้านเขาทราบเรื่องราวเข้าเขาไปบอกเจ้าของมันให้ปล่อยสายๆและเขาบ่นพิไลลำพันนานาว่าจะขายให้เขาฆ่าเสียก็ไม่ขายควายตัวนี้เดือดร้อนบ้านเมืองมานานแล้วคุมพวกบ้านตากแดดที่ไปทอดแหอยู่กลางทุ่งก็เกือบตายแต่เดชะบุญขึ้นต้นไม้ทันทิ้งแหไว้ข้างล่างมันชนแหอยู่ใต้ต้นไม้ขาดเป็นชิ้นเป็นอันแหลกลานไม่มีชิ้นดีไล่ชนเจ้าของที่ไล่อ้อยวนไปเวียนมาอยู่แต่เช้าจนเที่ยงบันดาลนึกเห็นอ้อยลำโตๆขนาดวาก็เข้าต่อสู้จึงพอมีเวลาหลบหนีทันอันนี้พระท่านยังโชคดีอยู่บ้างไม่เป็นอันตรายเขาพากันบ่นอึกทึกแต่ต่อมาเขาก็ปล่อยสายให้ผ่านพ้นในยามพระบิณฑบาต เมื่อมาพิจารณาดูเรื่องโทโสโมโหโลโภนี้มีอยู่ในขันธสันดานของสัตว์ทุกตัวสัตว์ต่างกันเพียงหนักเบาเท่านั้นเมื่อกิเลสมีอยู่ทุกตัวสัตว์เทวดามารพรหมมนุษย์ทางบรรเทาถ่ายถอนตลอดหลุดพ้นจึงมีอยู่ทุกตัวสัตว์เทวดามารพรหมมนุษย์ พระองค์ผู้รู้ธรรมจึงสามารถยืนยันได้ว่าอริยธรรมเมติโตนโลอริยธรรมอันประเสริฐย่อมมีย่อมตั้งอยู่ที่นรชนถ้านรชนรู้และรับรองว่ากิเลสมีอยู่ในตนจริงๆการเห็นโทษในกิเลสก็ไม่อาจปฏิเสธด้วยตนเองการละการพยายามละออกจากขันธสันดานก็ไม่อาจปฏิเสธได้อีกย่อมเป็นการเคารพและจำนนต่อพุทธศาสนาอยู่ในตัวแล้วถ้ากิเลสไม่มีอยู่ในสัพพไตรโลกธาตุแล้วพระนิพพานก็ไม่มีในพระนิพพานอยู่นั่นเอง ความอัตคัดคือสมบัติของพระธุดงค์ การพักอยู่องค์เดียวไม่เกี่ยวกับหมู่เกิดเป็นอู่ของการพิจารณาธรรมะลดจิตใจใคร่ธรรมสูงขึ้นจะเจริญกรรมฐานอันใดก็ดูว่าโล่งหัวใจไม่ได้ขู่ไม่ได้เข็นให้ทำดูดื่มเองเป็นเองสติปัญญาจิตใจอยู่ติดสนิทกับตัวถ้าเทียบใส่โคและกระบือก็ไม่ต้องต้อนเข้าคอกยากเวลาเข้ามันเข้าเองเวลาออกก็รู้จักขอบเขตกายใจเบาโปร่งไม่มึนงงสิ่งที่เคยรู้เคยเห็นเคยปฏิบัติมาก่อนก็ยิ่งเด่นชัดขึ้นในใจ ผู้ใดไม่ยินดีในวิเวกก็คือผู้นั้นไม่ได้เคยดื่มรสวิเวกเคยดื่มแต่รสวิวุ่นกายวิเวกก็ดีจิตตวิเวกก็ดีอุปธิวิเวกก็ดีก็รวมลงมาเป็นเอกวิเวกอันเดียวกันจะบัญญัติหรือไม่ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนักเลยที่บัญญัติไว้ก็เพราะเป็นแผนที่แต่ตัวเนื้อที่จริงๆแล้วหดตัวเข้ามาเองหาเอกปัจจุบันวิเวกลงมารวมกันเองไม่ได้ต้อนมาฮือฮือฮาฮาเหมือนโคและกระบือเลยผู้หวังพ้นทุกข์ในสงสารโดยด่วนโดยแท้จริงจึงจะพูดกันออกบอกกันถูกปลุกกันได้ให้กันเป็นมิฉะนั้นแล้วก็จะตรงกันข้ามไปละ พระธรรมเป็นของลุ่มลึกแต่จะลึกสักเพียงใดก็ลึกลงที่ใจจะตื้นก็ตื้นขึ้นมาที่ใจไม่ใช่ลึกตื้นอยู่ที่ดินฟ้าอากาศลมไฟน้ำภายนอกผู้มีสติปัญญาอยู่กับใจย่อมขุดถึงใจถึงธรรมไม่หนีจากธรรมจากใจไม่หนีจากใจจากธรรมไปได้ถ้าหาก็หาอยู่ที่ใจที่ธรรมถ้าเห็นก็เห็นอยู่ที่ใจที่ธรรมที่ธรรมที่ใจทวนไปทวนมาอยู่อย่างนี้ พักทำความเพียรอยู่ที่ถ้ำผาแด่นนั้นการซักผ้าและย้อมผ้าก็ซักน้ำเย็นและย้อมน้ำเย็นหินดานแห่งใดเป็นอ่างเล็กขนาดกะละมังก็ซักที่นั้นย้อมที่นั้นฝนหินแดงลงที่นั้นไม่ยากไม่แค้นอะไรน้ำร้อนก็ดีขามป้อมสมอไม่ต้องเกี่ยวและไม่ต้องเอ่ยปากถามหาอีกด้วยยาแก้ไข้แก้หนาวและแก้พิษสัตว์กัดต่อยก็ไม่มีในย่ามในถุงและก็ไม่สนใจจะหาอีกด้วยแม้ไม้ขีดไฟเทียนไขก็ขาดมานานแล้วเมื่อถูกงูกัดเกี่ยวกับพิษสดๆก็นึกเห็นแต่มูดปัสสาวะคูดอุจจาระและดินเท่านั้นส่วนขี้เถ้าก็ไม่นึกหวังจะได้มูดคูดดินฉันปนกันแล้วหายก็หายไม่หายก็ยอมภาวนาตายองค์เดียวไว้ให้เทวดาผู้ใจสูงมาพบเข้าจะได้ปลงธรรมสังเวชเป็นเหตุให้เขาได้กามาพจรกุศลเพิ่มขึ้นไม่ได้กินแหนงแคงใจในเรื่องสบสบสับสับด้วยชั้นต่ำที่สุดก็ฝากไว้กับโยมอุปถากนับแต่แมลงวันและหมูหนอนอีกาอีแลงหมาจิ้งจอกหมาในขึ้นไป ความพอใจในการปฏิบัติธรรมเพื่อพ้นจากธรรมฝ่ายกิเลสที่เรียกว่าไอ้หลงหลงไหลไหลนี้ย่อมชนะความพอใจในการปฏิบัติธรรมเพื่ออามิตรใดๆในโลกทั้งสิ้นจิตใจและเจตนาของเจ้าตัวย่อมมีอิทธิพลเฉพาะเจ้าตัวขับมิจฉาทิฏฐิเฉพาะเจ้าตัวให้ขาดกระเด็นออกจากเจ้าตัวได้แบบไม่ขบฏคืนได้เรียกว่าชนะแล้วไม่กลับคืนมาแพ้ในตอนนี้อีกมีแต่ตั้งใจเดินทางลุดหน้าในมรรคภาวนาเท่านั้นเองล่ะ และในยุคที่พักอยู่นั้นวันขึ้นก็ดีแรมก็ดีเจ็ดค่ำแปดค่ำสิบสี่สิบห้าค่ำเขาขึ้นไปนอนรักษาศีลถ้ำหนึ่งอีกต่างหากไกลจากที่พักของตนประมาณหกเส้นมีคนจำนวนประมาณหกเจ็ดคนเขาไปทำข้าวหลามไม้เปาะใส่บาตรวันเช่นนั้นบิณฑบาตลานหินไกลจากที่พักของตนประมาณสี่เส้นไม่ได้ไปบิณฑบาตถึงบ้านฉันที่ลานหินนั้นมันถึงจิตถึงใจตนเองจริงๆข้าวหลามเฉยๆไม่มีกับก็กลืนสบายเคี้ยวสบายมันรู้จักทั้งกำลังส่งเข้าปากรู้จักทั้งกำลังเคี้ยวรู้จักทั้งกำลังกลืนรู้จักทั้งที่ตกลงในกระเพาะมันเบากายเบาใจโปร่งคล้ายกับฉันอยู่กลางอากาศคล้ายกับอาหารเทวบุตรเทวดาความอิ่มกายอิ่มใจในธรรมะชนะความอิ่มกายอิ่มใจในอามิสไกลกันราวฟ้ากับแผ่นดินฟ้าก็ยังเห็นเมฆหมอกพระอาทิตย์เดือนดาวเป็นเครื่องหมายสัมมติมันไกลกว่านั้นอีกเทวธรรมเอ๋ยพูดน้อยไม่พอขายพูดหลายถูกกล่าวตู่ว่าอุตริความอิ่มกายอิ่มใจในชั้นนี้เป็นชั้นต่ำๆดอกความอิ่มกายอิ่มใจของท่านผู้พ้นแล้วนั้นไม่มีเครื่องหมายเปรียบเทียบเสียแล้วผู้เขียนผู้ฟังผู้อ่านอยากรู้เท็จจริงเพียงไรผู้เขียนผู้อ่านผู้ฟังก็จงประพฤติตนให้พ้นจากกิเลสจนสิ้นเชิงก่อนหากจะรู้เองดอกไม่ต้องทุ่มเถียงเกี่ยงงอนกันให้เป็นปัญหาโลกแตกก็ได้ปัญหาของสัตว์ทั้งหลายจะจบลงได้ก็ต่อเมื่อสำเร็จพระอรหันต์ต่ำกว่านั้นลงมายังเป็นธาตุปัญหาของตนอยู่แต่ปัญหาแบ่งออกเป็นสองปัญหาทางโลกียวิสัยปัญหาทางโลกุตตรวิสัยเว้นพระอรหันต์เสียเพราะไม่หนักใจในปัญหา กล่าวต่อในเรื่องโยมที่ขึ้นมาใส่บาตรข้าวหลามบนภูโยมพวกนั้นเขาเล่าให้ฟังว่าถ้ำน้ำคำบงนี้เป็นถ้ำมืดที่พระคุณเจ้าเที่ยวเข้าไปสงและตักมาไว้ใช้ฉันนั้นกลางวันแสกๆบางวันก็มีเสือโคร่งบ้างเสือดาวบ้างเสือดำบ้างหมีบ้างหมูป่าบ้างเข้าไปกินน้ำที่นั้นส่วนกลางคืนนั้นก็บอกไม่ถูกละและก็มีงูใหญ่ลอยกว้างสองคืบไปไปมามาอาศัยอยู่ในที่นั้นและมิหนำซ้ำถ้ำที่พระคุณเจ้าเดินจงกรมและพักนอนอยู่นั้นมันมีงูเหลือมอีกตัวโตลอยทางกว้างหนึ่งคืบได้ตอบเขาว่าเออถ้าอาตมาจะกลัวหรือไม่เพียงไรก็ดีก็เป็นหน้าที่จะมอบเป็นมอบตายต่อพุทธธรรมสงฆ์อยู่แต่ไลๆแล้วจิตใจก็จะมอบให้กรรมและผลของกรรมในชาติปางก่อนก็ถ้าสิ่งเหล่านั้นจะมาก่อกันใหม่เริ่มต้นก็คงจะเป็นไปได้ยากเพราะอาตมาแบ่งเวลาแผ่เมตตาอยู่แต่ละวันแต่ละคืน ศรัทธาความเชื่อในพระพุทธศาสนาอันมีปัญญาเป็นนายหน้าอยู่เป็นส่วนมากแล้วถึงแม้ว่าความกลัวจะมาชิงออกหน้าบ้างเป็นบางขณะจิตพระศรัทธาพระสติพระปัญญาก็คงไล่ความกลัวให้อยู่ข้างหลังคงไม่แซงออกหน้าได้ตามอำเภอใจนักแม้ความขี้เกียจและความลังเลก็เหมือนกันเมื่อภัยโลภภัยโกรธภัยหลงปลูกฝังไว้ในขันธสันดานมาในอดีตจนบัดนี้ยังไม่ลดละและหายขาดก็ย่อมเป็นผู้เกิดมาคูณเวรคูณภัยไม่มีวันจบสิ้นได้ภัยแก่ภัยเจ็บภัยตายจิปาถะสารพัดย่อมเป็นบริวารเป็นเมืองขึ้นของภัยโลภโกรธหลงแต่เมื่อพ้นจากภัยกิเลสไปหมดแล้วภัยแก่ภัยเจ็บภัยตายตามมาถึงก็ไม่มีพิษสงอันใดคล้ายเรือนลางว่างเปล่าไม่มีเจ้าของหวงอยู่ในเรือนนั้นสิ่งเหล่านี้ได้พิจารณาเตรียมไว้ล่วงหน้าไม่ค่อยจะเลือนลางเพราะเป็นหน้าที่จะต้องเดินทางใจให้ไปถึงอยู่มิฉะนั้นแล้วการปฏิบัติธรรมเพื่อธรรมเพื่อใจเพื่อหลุดเพื่อพ้นก็ไม่กระจ่างจิตไม่เป็นธรรมาธิปไตยไปได้กลายเป็นอัตตาธิปไตยบัญญัติขึ้นตามอัตโนมัติของกิเลสตนเป็นโลกาธิปไตยแล่นไปตามโลกหน้าเดียว พบหมูป่าลูกอ่อน หันมาปาลบเรื่องเขาบอกว่ามีเสือเสืองูงูหรืออะไรต่ออะไรอีกอยู่ไปก็ไม่เจอไม่เห็นเขาเล่าให้ฟังแล้วก็ไม่หนักใจอะไรเห็นหมูป่าตัวเดียวเท่านั้นเวลาเช้าเดินไปบิณฑบาตตามหลังเขาระหว่างที่พบนั้นหนทางคดเหมือนแขนศอกงอเดินภาวนาไปทุกก้าวขาก็ไปเจอหมูยืนผินหน้าตรงห่างกันสองเมตรหมูนั่นสูงประมาณหนึ่งเมตรพอขาซ้ายก้าวเหยียบพื้นขาขวายังไม่ทันยกขึ้นก็เห็นหมูยืนผินหน้าทำตาพริบๆอยู่ทั้งหมูก็ไม่สะดุ้งคนก็ไม่สะดุ้งต่างก็ยืนดูกันอยู่ประมาณห้าวินาทีได้บันดาลพิจารณารวดเร็วว่าเดี๋ยวมันจะไปคอกเพราะมันกำลังพะวงพอนึกอย่างนี้จบลงมันก็วกขึ้นแล้วก็วิ่งเบาๆไปทางขวามือใกล้ๆลูกเล็กๆของมันสามสี่ตัวก็วิ่งตามแม่มันไปแต่ก่อนไม่ได้เห็นลูกมันเห็นแต่แม่มันและนึกในใจขึ้นได้ว่าผู้ภาวนามีสติอยู่กับกายกับใจติดต่ออยู่พร้อมกับขาก้าวเดินนี้เมื่อไปเจอสิ่งอันน่าสะดุ้งที่ใกล้ชิดก็ไม่สะดุ้งเพราะสติสัมปชัญญะอยู่กับกายใจโดยเฉพาะมิได้ส่งออกนอกสมาธิภาวนาแบบนี้สมดุลด้วยสติสัมปชัญญะและปัญญาไม่ใช่หัวต่อ ชานังแปลว่าเพ่งอยู่สมาธิแปลว่าตั้งมั่นในการเพ่งอยู่สติแปลว่าระลึกได้ในการเพ่งอยู่สัมปชัญญะแปลว่ารู้สึกตัวในการเพ่งอยู่ ปัญญาแปลว่ารอบรู้ในการเพ่งอยู่สมดุลเป็นขณะเดียวกันไม่ใช่คนละขณะดอกผู้ที่ชอบตื่นสะดุ้งผวาขณะนั้นสติสัมปชัญญะไม่อยู่กับตัวเพราะส่งออกนอกมากสติสัมปชัญญะหวนเข้ามาหาตนภายในช้าไม่ทันกับเวลาก็สะดุ้งผวามันเอาไปกินก่อนอย่างหมัดหนักได้ใส่ยาทายาหม่องยาหม่องคืออะไรคือกำหนดลมหายใจให้ดีหรือสมถะใดๆก็ได้หรือวิปัสสนาใดๆก็ได้แต่ชาวโลกชอบพูดว่าโรคประสาทและโรคหัวใจโรคประสาทและโรคหัวใจมีในขันธวิบากของพระอรหันต์หรือไม่หรือหากว่าขันธวิบากเป็นฝ่ายสังขารขันธ์ขาดตัวอยู่แล้วก็ต้องอาจเป็นได้และอยากทราบว่าการสะดุ้งเป็นสังขารล้วนๆหรือว่ามีโมหะสัมปยุตโมหะนั้นคือตัณหาเราดีๆนี่เองถูกหรือไม่ผู้พ้นจากตัณหาแล้วเป็นผู้สะดุ้งหรือไม่ทชัคคสูตรที่กล่าวเรื่องพระอรหันต์ว่าอภิลุอัจฉัมพีอนุตตราสีอปลายีติหายตื่นหายสะดุ้งหายขนพองสยองเกล้านั่นจริงหรือไม่ถ้าหากว่าเป็นคำจริงแล้วผู้ที่เขาไม่ได้เป็นพระอรหันต์เขาก็มีเครื่องทดสอบพระอรหันต์ได้ผู้ที่เขาไม่รู้จักทองแท้แต่เขาก็มีเครื่องทดสอบทองเขาก็รู้ทองในเครื่องทดสอบของเขา พูดเรื่องอื่นต่อไปเถิดพักอยู่ที่นั้นวันหนึ่งประมาณเที่ยงคืนลมหายใจเข้าออกละเอียดเข้าละเอียดเข้ารู้ชัดขึ้นว่าผู้ที่ท่านพ้นไปแล้วก็พ้นไปไม่มีข้างหน้าข้างหลังเหมือนลมออกเข้านี่หนอผู้ตะเกียกตะกายอยากจะพ้นไปก็ไม่มีข้างหน้าข้างหลังเหมือนลมออกเข้านี่หนอผู้อยู่พอแล้ววันแล้วคืนไปก็ไม่มีข้างหน้าข้างหลังเหมือนลมออกเข้านี่หนอผู้ถือว่าไม่มีบุญไม่มีบาปก็ไม่มีข้างหน้าข้างหลังเหมือนลมออกเข้านี่หนอ ขณะที่พิจารณาอยู่นั้นรู้พร้อมกันกับลมออกเข้าอยู่ไม่มีอันใดก่อนไม่มีอันใดหลังแล้วปิติก็เกิดขึ้นอย่างโลดโผนมากลองขึ้นว่าจริงเผงทีเดียวความเห็นชอบตอนนี้ขู่ตนว่ามันจะเป็นบ้านะ ตอบตนเองว่าถ้ารู้ตนจะเป็นบ้าก็อย่าเป็นบ้าสิแต่ก็ไม่สำคัญว่าประเสริฐอันใดในขณะนั้นเป็นเพียงปิติที่ประกอบด้วยธรรมเห็นชอบเฉยๆกายใจเบาโปร่งอยู่ปรากฏว่าจะชนภูเขาให้ทะลุได้แต่ไม่ได้หลงชนถ้าชนก็คอหักตายหรือหัวแตกตายปิติความอิ่มกายอิ่มใจนี้เป็นไปต่างๆนานาแต่จะอย่างไรก็ตามก็เกิดเป็นดับเป็นไม่พ้นอนิจจาได้ดอกท่านผู้ใดภาวนาห่างเหินจากไตรลักษณ์แล้วมักจะชวนให้หลงไม่ใช่น้อยเพราะการทะนงสำคัญตัวเป็นกิเลสที่ถอนได้ยากเพราะนอนเนืองอยู่ในขันธสันดานอันละเอียดเป็นตะกอนอันลึกละเอียดเมื่อน้ำแห้งงวดลงจึงสามารถจะเห็นตะกอนได้มากน้ำแห้งโดยสุภาพไม่ใช่แห้งแบบเขย่าขวดแล้วเท เช้าวันหนึ่งลงไปบิณฑบาตจึงเล่ากับญาติโยมว่าพรุ่งนี้ถ้าไม่มีสิ่งขัดข้องอาตมาจะกลับคืนไปหาหลวงปู่มั่นเพราะคิดถึงองค์ท่านมากจะลงมาบิณฑบาตฉันที่วัดลางที่บ้านพวกท่านนี้เขาว่าทำไมไปง่ายเหลือเกินเออก็มาอยู่นี้เดือนหนึ่งแล้วนานไปก็เวลาจวนแจแล้วจะได้รีบไปช่วยงานเอาฟืนและอะไรอะไรก็ก๊อกแก๊กแก๊กเพราะปีหนึ่งต้องเอาฟืนหลายครั้งพอฉันเสร็จแล้วก็กลับขึ้นภูดูที่อยู่ที่พักจะได้วิโยคพลัดพรากไปรู้สึกว้าเหวในสถานที่เพราะสถานที่นั้นอารมณ์บางคราวเกิดปิติสังเวชขึ้นในพุทธธรรมสงฆ์ได้ทำให้ตาเปียกหลายครั้งดูดดื่มเสมอกันกับถ้ำพระเวท ขั้นถึงเวลาเช้าก็ลงไปเพราะบริขารไม่มากและไม่ได้ส่งของอะไรเขาเสื่อหมอนก็ใช้ผ้าอาบน้ำและห่อผ้าสังฆาติครุก็ไม่ได้ยืมเขากาก็คือคุคุก็คือกาน้ำพอไปถึงวัดลางเขาก็เอากรดและมุงและกาน้ำไว้ที่วัดลางเช้าเข้าไปบิณฑบาตกลับมาฉันเขาตามมาส่งอาหารในวัดลางประมาณห้าหกคนฉันเสร็จให้ศีลให้พรเขาจัดแจงแต่งของใส่หน้าเขาเขาก็สงวนดูอธิบายให้เขาฟังว่านี้ใบสุทธินี้เชือกตากผ้านี้มีดโกนนี้หินลับคมนี้ของกรองน้ำนี้หนังสือปาติโมกข์นี้มุงนี้กรดนี้มีดตัดเล็บนี้มีดเหลาไม้สีฟันแล้วก็หมดเท่านี้ ทำไมจึงอธิบายให้เขาฟังเพราะเหตุว่าเขาจ้องดูเพราะเขาจะสงสัยว่าหาเอาพระเล็กพระน้อยในถ้ำและทรัพย์ในดินสินในน้ำเกรงจะเสียวงตระกูลของครูบาอาจารย์ให้เขาหายสงสัยเสียถ้าเขากล่าวตู่เรื่องไม่เป็นจริงเขาจะเป็นบาปแล้วก็ลาเขาเขาไปส่งประมาณเจ็ดแปดเส้นก็ให้เขากลับเพราะตั้งใจจะไปพักวัดป่าสุทธาวาสก่อนเพื่อซักผ้าสมัยนั้นมหาไพบูลย์อยู่ที่นั่นองค์เดียวพอจะเข้าวัดก็ห่มผ้าเฉวียงบ่ารองเท้านั้นขาดแต่นานไม่ได้ถอดยากวางบริขารไว้ศาลาแล้วขึ้นไปกราบองค์ท่านท่านถามไถ่ได้ความแล้วกล่าวว่าเออดีละเฝ้าวัดให้ผมบ้างผมจะไปหล่อพระบ้านคอผมมาแล้วจึงไปเที่ยวอีกหรือไม่อยากไปก็อยู่ด้วยกัน ได้ตอบท่านว่าไม่ได้อยู่ดอกท่านอาจารย์มหาเอ๋ยเพราะด่วนมากจะขอพักด้วยอยู่เพียงสามคืนเพื่อขอซักผ้าแล้วจะได้รีบไปหาพระอาจารย์ใหญ่มั่นเพื่ออยู่จำพรรษาต่อไปอีกถ้ากระผมเฝ้าวัดอยู่นี้ถ้าพระอาจารย์มหานานกลับมาผมก็แย่เพราะการไปหล่อพระจะกี่วันก็บอกไม่ถูกเพราะมีผู้เฝ้าวัดแล้วท่านอาจารย์มหาก็เบาใจบางทีก็มีจดหมายถึงกับผมว่าติดอันนั้นติดอันนี้ตะพึดตะพืออยู่กับผมก็หมดหนทางขอรับ ว่าแล้วท่านก็หัวเราะว่าเออปัญญาดีมากซักผ้าแล้วก็ไปได้ซะ อุบายทรมานสัตว์โลก ในเวลาพักอยู่วัดป่าสุทธาวาสนั้นซักผ้าเสร็จในวันที่สองพักอยู่ศาลามีห้องกั้นห้องหนึ่งตอนเช้าฉันเสร็จวันหนึ่งได้ไปกราบพระพุทธรูปปางพระปาลิไลที่ท่านทำเป็นรูปคอนกรีตมีรูปช้างถวายฝักบัวมีรูปลิงถวายรวงผึ้งแล้วนั่งพิจารณาตามกระแสอตีตาลมว่าช้างนั้นเป็นสัตว์เดรัจฉานยังมีข้อวัดปฏิบัติพระองค์ถวายฝักบัวหมอบลงเรียบร้อยคุดคูยกงวงนอบน้อมอ่อนโยนไม่ได้แข็งกระด้างและก็จะได้เป็นพระปัจเจกในอนาคตด้วยส่วนลิงก็ถวายรวงผึ้งสองมือโดยเคารพพอถวายแล้วพระองค์ทรงฉันลิงดีใจกระโดดขึ้นต้นไม้เต้นไปมาพลัดตกตายคาที่ได้ไปเกิดเป็นเทวบุตรเห็นไหมพระองค์ก็ดีหนีจากพระเมืองโกสัมพีที่บอกยากสอนยากแตกกันเป็นสองฝ่ายทางละห้าร้อยสอนให้สามัคคีกันก็ไม่ฟังเลยพระองค์มิได้วินิจฉัยให้ทางนั้นทางนี้แพ้และชนะเพราะเห็นว่าเป็นอาบัติเล็กน้อยและแต่ละฝ่ายก็มีบริวารทางละห้าร้อยเท่ากันจึงไม่ทรงตัดสินถ้าตัดสินให้ทางใดทางหนึ่งแพ้และชนะแล้วอธิกรณ์จะกำเริบเห็นอยู่ทางเดียวว่าถ้าเราหนีจากพวกนี้ไปด้วยฝีเท้าเข้าป่าลักขิตตะวันจำพรรษาอยู่ผู้เดียวญาติโยมเขาจะดูถูกพระพวกนี้เองว่าเป็นด้วยพระพวกหัวดื้อนี้พระองค์จึงได้หนีไปแล้วเขาจะไม่ให้บิณฑบาตแล้วพระพวกนี้จะเห็นโทษเองต่างฝ่ายต่างก็จะมายอมกันเองไกล่เกลี่ยกันเองระงับกันด้วยตินวัฏฐาละกะวินัยโดยแน่แท้เมื่อทรงอนาคตังสยานญาณในส่วนอนาคตอย่างนี้แล้วจึงได้หนีไปมิได้หนีไปด้วยความหมดประตูจะระงับอธิกรณ์เลยโอ้พระองค์อุบายทรมานสัตว์โลกนี้มีมากมายสมภูมิแท้ๆอุบายแบบบรรจงอุบายแบบข่มขี่อุบายแบบวางเฉยอุบายแบบยกย่องอุบายต่อล้อต่อเถียงอุบายแสดงยมกะอุบายดักใจทายใจอุบายไล่หนีอุบายปลอบโยนอุบายหนีด้วยฝีเท้าพระองค์เองคือเรื่องปาลิไลที่เรานั่งพิจารณาอยู่เดี๋ยวนี้ เมื่อนั่งพิจารณาอยู่ต่อหน้าพระปฏิมากรอย่างนี้น้ำตาข้าพเจ้าก็ไหลอยู่ไม่ขาดสายอยู่ผู้เดียวเป็นเวลานานประมาณสิบห้านาทีแต่ระวังเกรงท่านอาจารย์มหาไพบูลย์จะเห็นนี่มันเป็นอย่างนี้นิสัยของข้าพเจ้าออกปฏิบัติทีแรกก็เป็นบ้าอย่างนี้บ้าอย่างนี้ยาปรมัตถ์ทางพระพุทธศาสนาคงรักษาได้ไม่ยากเท่าไรนักกะมังคงไม่เหมือนบ้าประสาท